ทำไมพระพุทธเจ้าถึงไม่แนะนำให้ดูดวง อะไร ทำไมพระพุทธเจ้าถึงไม่แนะนำแล้วดูแล้วมันได้อะไรคำถามคือมึงดูไปเพื่ออะไรมึงดูแล้วมึงได้อะไรจากการที่มึงไปดู คนไปดูดวงส่วนใหญ่ไปดูเพราะอะไรไปดูอนาคต มึงอยากได้แค่ความสบายใจมึงอยากแค่รู้ว่าทำยังไงชีวิตมึงจะดีขึ้นในอนาคต และคำถามคือการดีขึ้นหรือการเลวลงมันไปเกี่ยวกับดวงยังไง ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากพฤติกรรม มันมาจากพฤติกรรม พระพุทธเจ้าสอนหลักอะไรสอนหลักอนิจจังอนิจจังคือความไม่เที่ยงไม่เที่ยงคืออะไรทุกอย่างมันสัมพันธ์กันด้วยหลักเหตุปัจจัยมันจะดีขึ้นก็ได้เสื่อมลงก็ได้มันไม่มีความเที่ยงแท้ถาวรมันไม่มี ทุกอย่างมันสามารถทำให้ดีขึ้นก็ได้ทำให้เสื่อมลงก็ได้ และใครทำให้ดีขึ้นทำให้เสื่อมลงก็ตัวเราเอง ดีขึ้นกับเสื่อมลงมันไม่ได้เกี่ยว
วันนี้
จะไปบอกว่าดูดวงแล้วชีวิตมึงจะดีอย่างงู้นอย่างนี้ไปทำอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับการแก้สันดานน่ะชีวิตมันไม่มีทางดีขึ้นหรอก มึงแก้ทุกอย่างแก้ฮวงจุ้ยแก้โง่เฮงแก้ทุกอย่างแต่สันดานเหมือนเดิมก็จะไปดียังไงชีวิตคนอ้าวถามหน่อยสิมันจะไปมีทางดีขึ้นได้ยังไง มันจะดีขึ้นยังไงชีวิตมันจะเปลี่ยนได้ยังไง ในเมื่อสิ่งที่เปลี่ยนมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตอ่ะมันจะไปดีได้ไง ชีวิตคนเรากว่ามันจะเป็นอะไรใดๆได้สักอย่างหนึ่งมันต้องอาศัยเวลาตั้งนาน ตัวเราก็ต้องอาศัยเวลาตั้งนาน ถ้ามันทุกอย่างมันเกี่ยวกับดวงไม่เกี่ยวกับตัวอะไรมึงเกิดมามึงไม่ต้องให้ลูกมึงไปเรียนหรอกเสียเวลามึงจะให้ลูกไปมีความรู้ทำไมแต่เมื่อถ้ามึงเชื่อเรื่องดวงอ่ะว่า เอ้ยเด็กคนนี้มันเกิดในฤกษ์ดีเหมือนที่อาจารย์เบียร์แกพูดเนี่ยเกิดในฤกษ์ราชาอย่างเงี้ย เหมือนมึงก็ร่ำรวยเกิดในฤกษ์เศรษฐีเดี๋ยวมึงก็รวยมึงไม่ต้องให้ลูกมึงเรียนหรอกถ้ามึงเชื่อเรื่องดวงอ่ะ กระเสือกกระสนให้ลูกเรียนทำไมหาความรู้ให้มันสูงทำไม ก็เพราะสุดท้ายแล้วมันก็กลับมาอยู่ในหลักว่าชีวิตคนเรามันจะดีขึ้นหรือมันจะเลวลงมันอยู่ที่ตัวเรา การแสวงหาความรู้ก็เป็นการสร้างเหตุปัจจัยหนึ่งให้มีทางเลือกเยอะๆมีความรู้มีสติปัญญามีวิชาติดตัวก็มีการมีงานทำมีงานทำก็มีเงิน อาศัยทักษะอาศัยความสามารถทุกอย่างหาเงินหาทอง มันถึงจะประสบความสำเร็จได้ ดวงมันมาช่วยอะไรอ่ะนั่งเฉยๆนั่งกินนอนกินดวงมันช่วยได้เหรอ
ที่นอนนะ
มันไม่ช่วยหรอก มันจะไปช่วยยังไงถามก่อน มันจะไปช่วยยังไงชีวิตมันต้องหนึ่งอาศัยตัวเราพัฒนาคุณภาพศักยภาพตัวเรา อาศัยกัลยาณมิตรคนรอบข้างช่วยเหลือโอบอุ้มในทางที่ดีชีวิตมันก็จะไปสู่สิ่งที่มันดีงาม เราอะสร้างดวงนะไม่ใช่ดวงมันสร้างเรา นะ หลวงตามหาบัวท่านเคยเทศแต่เราไปฟังดิที่ท่านเทศกับ ให้คุณไตรภพลิมประพัฒน์น่ะ เราอะเป็นคนพาดวงไปไม่ใช่ดวงพาเราไป ทำไม่ดีไปอยู่คุกอะมึงพาตัวเองไปพาให้ดวงมันตกต่ำก็เพราะตัวมึงไปอยู่ในคุกในตาราง ดวงมันไปทำให้มึงทำชั่วที่ไหนล่ะตัวมึงทำชั่วเองดวงมึงก็ตก ถ้ามึงทำดีดวงมึงก็ขึ้นดวงมึงก็ดีเป็นเศรษฐีได้เงินได้ทองก็เพราะว่ามึงพาดวงมึงไปเองไม่ใช่ดวงมันพามึงไป เข้าใจปะเนี่ยง่ายมากเลยตรรกะมันมีแค่นี้มันไม่ได้เข้าใจอะไรยากเลยชีวิต มีแค่นี้แหละไม่เข้าไปมันไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจยากเลย มันไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจยากเลยมันเข้าใจง่ายมากถ้ามันเข้าใจมันมองเห็นสาระสำคัญว่าอะไรคือสิ่งที่มันเป็นเหตุปัจจัยอ่ะ มันก็จบ มันก็จบ ชีวิตแต่ตั้งหลักให้ได้แล้วมันจะไปได้ดีถ้าตั้งหลักไม่ได้สเปะสปะแล้วมันจะเหนื่อยเยอะ จริงๆนะดิฉันนะสำหรับดิฉันนะดิฉันรู้สึกว่าชีวิตถ้าเราตั้งหลักได้เนี่ยมันจะไม่สเปะสปะแล้วมันจะไปได้ดีเหมือนเรามีธงของชีวิตแล้วเราตั้งธงไว้มีธงชีวิตดำเนินไปในทางที่เราตั้งธงเอาไว้ไปให้มันถูกที่ถูกทางแล้วมันจะเหนื่อยน้อย เช่นเหมือนเราคิดว่าเราทำงานแล้วได้เงินเราจะเหนื่อยกับงานนะเราจะเหนื่อยกับงานแค่อย่างเดียวแต่ถ้ามึงคิดว่าชีวิตมึงต้องไปทำพิธีอันนู้นอันนี้ไปไหว้อันนี้ไปมูอันนั้นมึงเหนื่อยหลายอีกหลายอย่างเลยแต่ดิฉันเหนื่อยอย่างเดียวทำงานเพราะธงของดิฉันคือทำงานแล้วมึงได้เงินแน่ไม่มีธงอื่น แต่บางคนน่ะมันเอาธงอะไรมาปักไว้ในชีวิตมันนะก็ไม่เลอะ เหนื่อยกับงานไม่พอยังต้องเหนื่อยไปกับการไปเชื่ออันนู้นไปมูอันนี้ไปบนอันนั้นไปไหว้อันนี้ เหนื่อย 4-5 เหนื่อยแต่ได้เงินเท่าเดิม ได้เงินเท่าเดิมจากการที่ไปทำงานได้ตังค์ แต่ไปเหนื่อยกับอะไรไม่รู้มีธงเยอะในชีวิต มีความเชื่อเยอะ เอาอันนู้นมาปักเอาอันนี้มาปักสเปะสปะไปเหนื่อยแทนที่จะเหนื่อยแค่เหนื่อยเดียวมันต้องไปเหนื่อย 4-5 เหนื่อย แต่สำหรับดิฉันเหนื่อยเดียวไม่มีเหนื่อยอื่นเหนื่อยเดียวคืออยากมีเงินทำงาน อยากมีเงินทำงานตื่นมาเนี่ยถ้าไลฟ์สดเดี๋ยวต้องได้แล้ว หมื่นครึ่งหมื่นยังไงก็ได้เนี่ยสมมติเนี่ยเหมือนขายของเนี่ยวันนี้ถ้าสมมติว่าขี้เกียจรอเลิกรอดวงรอชะตาชีวิตไม่ไลฟ์สดไม่ทำงาน0 บาทแน่นอน0 บาทปล่อยให้เวลาหมดไป0 บาทไม่พอติดลบด้วยเพราะว่าทุกวันมีค่าใช้จ่ายตื่นมาต้องกินซื้อกาแฟเนี่ยมีเงินละต้องหมดละ อย่างน้อย 400-500 ซื้อนู่นซื้อนี่กินบ้างอะไรบ้างเอฟของอีกอะไรอีกบางทีมีเป็นพัน ถ้าไม่ทำงานนะรายได้ศูนย์แถมมีรายจ่ายทำให้ชีวิตติดลบอีกแต่ถ้าเรามีธงว่าทำงานได้เงินแน่เราขยันเราได้เงินแน่ตื่นมาไม่เป็นไรว่างเอากินข้าวเสร็จอาบน้ำไลฟ์สดมานั่งไลฟ์นั่งอะไรปักตะกร้าไปคุยไปเนี่ยดิฉันได้30บ้านแล้ว30บ้านแล้ว เนี่ยได้หมื่นเงินเป็นหมื่นแล้วหมื่นกว่าบาทแล้วอย่างเงี้ย อันเนี้ยได้ตังค์แน่นอนชีวิตไม่ติดลบแล้ว เหมือนถ้าสมมติวันนี้ใช้เงินไป500อย่างเงี้ยได้มาเป็นหมื่นอย่างเงี้ย มันก็มีแต่เงินเข้าชีวิตก็มีเก็บมีกินมันก็ไปได้ มันก็อยู่ได้เพราะเราตั้งธงในชีวิตถูก เราไม่ศรัทธาอย่างอื่นไงเราไม่ศรัทธาอย่างอื่น เราไม่ศรัทธาอย่างอื่นเราศรัทธาความเพียร เราศรัทธาความเพียรเราศรัทธาตัวเราเราศรัทธาความขยันของเรา ไม่ศรัทธาอย่างอื่นไม่เอาเพื่อ มีถ้ามีมาแนะนำได้อะไรก็ได้ที่บอกว่าช่วยได้อันนี้ช่วยได้จริงอันนี้ได้จริงเอามาหน่อยแล้วว่าแบบดิฉันแบบ อยู่เฉยๆแล้วดิฉันมีเงินน่ะดิฉันจะบูชา ดิฉันจะกราบเป็นลูกศิษย์เลยถ้าแบบมันมีอันเนี้ยช่วยได้เนี่ยเอาองค์เนี้ยช่วยได้แน่เอามาไว้นู่นนี่นั่น แล้วดิฉันไม่ต้องทำงานนะดิฉันไม่ต้องตื่นมานั่งไลฟ์แล้วทำให้ดิฉันรวยได้ดิฉันจะบูชา เป็นหมื่นดิฉันก็จะยอมบูชา ขอให้มันได้จริงเหอะอยู่เฉยๆแล้วมันช่วยได้จริงอะนะแต่อันนี้ไม่เห็นมีช่วยได้เลย มีแต่หลอกตัวเองอยู่กับชีวิตด้วยความหลอกตัวเองมีมิจฉาทิฏฐิหลอกตัวเองเอ้ยอันนี้ได้จริงมีดวงนี่โดนถูกเลขถูกหวยมึงถูกกี่งวดกูถามมึงก่อน ถูกงวดเดียวโอ้โหโพสต์อวดโพสต์โชว์ไอ้ที่ไม่ถูกเป็นสิบสิบงวดเงียบกริบ ทำหน้าเหมือนแมวหงอย ไม่เห็นพูด โอ้ ถูกงวดเดียวกระโดดตบมือใหญ่นั่นหลอกตัวเองสารวนกับการหลอกตัวเอง อุ้ยเนี่ยสัมภาษณ์งานได้เลยเนี่ยโอ้โหท่านช่วยแล้วท่านช่วยแล้วมึงไม่มีความรู้ใครจะเอามึงทำงาน มึงลองตื่นจากบ้านสภาพมึงไม่ต้องอาบน้ำแต่งหน้าสิไม่ต้องรู้จักใช้คำพูดคำจาที่ดีไม่ต้องแต่งตัวให้มันดูภูมิฐานให้เขาอยากรับมึงทำงานมึงลองแบบผมกระเซาะกระเซิงออกจากบ้านไปเนี่ยมึงคิดว่ามึงมีของดีมึงไปสมัครงานใครเขาจะเอามึงความรู้ไม่มีอย่างเงี้ยใครจะเอามึง ไม่มีใครเขารับมึงทำงานหรอก เขารับมึงทำงานเพราะอะไรหนึ่งคำพูดคำจาอัธยาศัยมึงดูเป็นคนมีหัวคิดดีความรู้มึงมีโอเคโปรไฟล์มึงได้ เขาก็รับมึงทำงานใครมาช่วยมึงก่อนมีแต่ตัวมึงช่วยตัวมึงเองใครมาช่วยมึง หลับลึกใครช่วยมึงคะไม่มีค่ะมึงช่วยตัวมึงเองค่ะ ใครมาช่วยจ๊ะใครช่วยหล่อนจ๊ะไม่มีใครช่วยหล่อนจ้ะมีแต่ตัวหล่อนเท่านั้นจ้ะที่ช่วยตัวหล่อนเองจ้ะ หล่อนต้องตื่นก่อนจ้ะ ความรู้ใครมาเรียนแทนไม่มีใครเรียนแทนจ้ะ ไปเรียน9 10ไปเรียน9 8 ปีใครมานั่งสอบให้ไม่มีจ้ะ ใครช่วยจ๊ะไม่มีจ้ะเรียนเองจ้ะเหนื่อยเองจ้ะ ไม่มีใครมาเอาความรู้มาใส่สมองให้ได้ค่ะนอกจากตัวเราแสวงหาความรู้เองจ้ะ ไม่มีใครยัดเยียดเอาความรู้มาใส่สมองได้ครับใช่ไหมหลับแล้วตื่นมาปุ๊บโอ้โหความรู้อยู่ในสมองเลยพูดอังกฤษไม่ได้อย่างเงี้ยโอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยตื่นมาปุ๊บมึงพูดอังกฤษได้เลยเนี่ยกูเชื่อเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยมึงละ <laughs> เป็นคนพูดอังกฤษไม่ได้เลยนะไม่เคยเรียนเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าโหไปแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไว้บ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนอนหลับปุ๊บตื่นขึ้นมาโอ้โหพูดอังกฤษได้ป๋อเลย นอนทับหนังสือไม่ได้ฉลาด นั่นแหละค่ะ ไม่ใช่พูดให้ฟังเพื่อให้ได้แง่คิดว่าลองไปคิดดูว่าที่ดิฉันพูดมันถูกหรือเปล่า มันไม่มีใครเหนื่อยแทนเรา มันไม่มีใครเหนื่อยแทนเราค่ะ